วันนี้มาทำขนม ไม่รู้เขาเรียกว่าสูตรอะไรเนาะ มีแค่ อิโมโตะ แล้วก็ เกลือ แป้งฟู ถั่ว ถั่วนี้ก็แช่ถั่วลิสงหรือไม่ใช่ถั่วลิสงอันนี้เขาถั่วเรียกว่าถั่วอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ซื้อมาจากแม่สาย แล้วก็มาแช่ไว้ข้ามคืนแช่ได้ข้ามคืนก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเรา มั่วแป้ง แล้วก็ จะไปทอด ในขั้นตอนต่อไป อันนี้ จะทำเค้ก คนลอย เนี่ย ทำเค้ก นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะแช่เพิ่งแช่ตะกี้นี่ แล้วก็รอเดี๋ยวทำตอนเย็น นี่ อันนี้จะมาร่อนแป้ง แล้วก็ใส่ นี่เลย ทำแบบนี้ นี่เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าอุ้ยล้นล้นล้น แป้งข้าวเจ้า ร่อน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  เผื่อว่ามีอะไรตกค้างมี แป้งข้าวเจ้าเนาะ ใส่แป้ง ผงฟู ลงไป ใส่ผงฟูลงไป ใส่หมดเลย เยอะมากอะดูแล้วน่าจะทอดแบบ สุดยอดแล้วก็มี ผง อิโมโตะ ปาเต้ ใส่ไปเลยพึงพอใจ ถ้าอยากกินแบบอร่อยอร่อยหรือว่าแบบชอบแบบนี้ก็ใส่เยอะๆเลย มีแค่ปรุงรสแค่2เกลือ ก็ใส่พอประมาณนะคะ โอ้เยอะมากเลยดูดิ เราก็คนให้เข้ากัน นี่ ปาดเด้ อร่อยอร่อย เยอะมาก น้ำใส่เยอะๆเลยนะคะ นี่ อยู่ในบ้านแล้วก็ทำแต่ของกิน วันวันหนึ่งกิน3 มื้อก็แบบโอ้โห คิดถึงแต่ของกินอ่ะ นี่ วิธีการคนก็เราไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือที่ดีก็ต้องใช้เวลานิดนึง ให้เข้ากัน ฟู เยอะมาก เยี่ยมจริง สุดยอดเลย จะเป็นก้อน ก้อน ก็เยอะเยอะ เตรียมน้ำมัน 2 ขวด พร้อมนะ ใกล้ถึงวิธีทอดแล้ว เทใส่เลย ใส่เยอะๆ จะให้ทอดเสร็จเร็วๆ ปัดจ้ะ นี่ใส่เยอะๆ อันนี้คนเรียบร้อยแล้วปรุงอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าเปจอ เปจอ นี่ เราไม่รู้ว่าภาษาไทยจะแปลว่าเป็น อะไรนะ เขาแปลเป็นอะไรอ่ะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกว่าข้าวทอดสุขสบาย <laughs> ตั้งชื่อให้ว่าข้าวทอดสุขสบาย ทดลองดูก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ข้าวทอดสุขสบาย เขาเรียกว่าข้าวทอดสุขสบายเนาะ ชะเอ อ้าว น้ำมันไม่ร้อน ว้าว ทำไมเป็นแบบนี้ซะล่ะ นี่ ใส่ผงฟูเยอะเกินไปเหรอ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จเลยดูสิ ต้องหาวิธีอื่นแล้ว เรียกว่าขนมธรรมชาติ เพราะว่าสมัยเด็กๆทำขาย พอทิ้งระยะห่างมาเป็นเวลา 20 ปีไม่ได้ทำเนาะ ต้องระลึกชาติกลับไปว่า เฮ้ย ตอนนั้นเราเคยทำอะ ทำแบบไหนวะ เราเคยทำแบบ นี้แบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ย ถึงจะแบบ อ๋อ ถึงกลับมาแบบว่า อ๋อ เราเคยทำแบบนี้อะไรเงี้ย <coughs> พอเรามาทำอีกทีนึงอะ ถ้าเรา แค่แบบ ซุยๆกับมันนะยังไงมันก็ ไม่เป็นขนมให้เรากิน นี้ ทอดอันที่3เนาะ นี่ เรียกว่า ขนมหมอลำ ตั้งชื่อให้ขนมหมอลำซิ่ง นี่ เพราะว่ามัน อยู่ในหม้อแล้วก็ต้องสนุกสนาน โอ้มันกรอบไวมากเลย เป็นอะไรที่แบบมันกรอบไวมากเลยอะ ไม่รู้ว่าเอาไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนจะกินไหม กรอบไวมากเลยจับรวมกันแทบไม่ทันอ่ะ อันนี้เมื่อก่อนนะ ไม่ได้ใส่ไอ้ผง ทำให้กรอบอ่ะ แล้วก็ข้าวแบบนี้แล้วก็ใส่พื้นแค่นี้แล้วก็ทอด กินเลย สมัยอยู่บ้านนอกเนาะ นี่ถ้ายังก็โอเคขึ้นนะ ดู เป็นอะไรที่แบบ นี่ เรียกว่าขนมหมอลำซิ่ง แล้วก็นี่ อันนี้เต่าที่สอง อันนี้เต่าที่สาม นี่ก็ทอดก็น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรเนาะเดี๋ยวขอแบบ ดูแบบไอ้นี่ มาให้ดูตอนสุดท้ายเพราะบันทึกจนให้เสร็จนี้น่าจะใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า สุดท้ายแล้วตอนนี้นี่ ได้2กะละมังอันนี้สุดท้ายอันนั้นคงไม่อร่อยแน่เลยดู เดี๋ยวห่อแบบเป็นห่อแบบนี้เก็บเอาไว้กิน มาดูกันว่าได้กี่ถุง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ถุง ที่เหลือที่กรอบก็อยู่ใน ถ้วยเด้อ นี่อันนี้กำลังจะนึ่งข้าว จะทำเค้กคนลอยนะ นึ่งข้าวกัน แล้วก็ นี่ซึ่ง นี่ ตะกี้ไม่มีคน ถือกล้องให้เนาะก็เลย ปิดกล้องก่อนแล้วก็ทำที่แบบเวลา นึ่งแบบนี้เนาะ นึ่งแบบนี้ก็ต้อง ล้าง แผ่นก่อน แล้วก็เอารองถ้าไม่อย่างนั้นก็จะติดหม้อ ถ้ามีแบบโหดก็ ดีเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าแบบนั้นก็ถ้าไม่ซุปน้ำก่อนแล้วไม่ล้างก่อนเนี่ยมันก็จะติดเหมือนกัน นี่ก็เต็มตัว หนึ่ง ข้าว แล้วก็เตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮ้ย อาจจะ ข้าว2 กิโลมันจะนูนๆนิดนึง แล้วก็ใส่ฝาปิด ไว้นึ่งก่อน กว่ามันจะสุกเนาะเบาไฟให้มันผิงผีให้มันทั่วถึงถ้าไฟไม่ทั่วถึงก็ข้าวจะสุกไม่ทั่วถึงนะ นี่ก็ต้องเอาไอ้เนี่ย ข้าวมาคลุกกับงา โอ้ย เละเลย แต่ข้าวยังไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ งาดำนี่ก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ ปาด ทำเค้กคนลอย เค้กหมูเสือ ข้าวยังแบบยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ สุดๆเลย อุ้ย ทำไมมีมดมันตรงนี้ด้วยนะ นานๆตามทีนึงก็แหกเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะได้กิน โอ้ยต้องการคนช่วยตำจังเลยวันเนี้ยพ่อ กี่นาทีนี่จะแบบ จะเหนียวได้นี้ ป๊าดเต้ ขออภัยด้วย ต้องใช้ขาช่วย ป๊าด โอ้ยครกก็ครกเดียวนี่ก็เหนื่อยแหกๆ ติด ถึงไงอ่ะ ปาด นี่ยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่ มันเป็นเม็ดข้าว เค้กปูเสื่อ เค้กดอย อร่อยไหม ชิมดูคำแรก จืด โอ้ไม่ไหวละ พอละอันนี้ นี่นะ เค้กมันลอย วิ่งตามแหมน้อย ระวังนะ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  เดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเอ้ย เห็นไหม เดี๋ยวรถทับหัวเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวรถทับหัวเลย No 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 ไม่ใช่ไง นี่ อ้าวไปหาใครอ่ะ ไปหาใครอ่ะไม่ไปหรอกกลัว กลัวผี กลัวผี ไม่กลัวผี กลัวผี ดื้อมากเลยเด็กคนนี้เนาะ หนูจะตามเด็กคนนี้ เมื่อไหร่จะสลุดล้ม ตัวดูดูดู ยิ่งวิ่งตามนะยิ่งแบบไอ้เนี่ย สมัยนี้การก่อสร้างมันง่ายมาก ทำมาจากโรงงานแล้วก็มาประกอบ โอ้ ดูดิดูดิ เนี่ยทำเป็นแผ่นแล้วก็เอามาจากโรงงานแล้วก็มาทำประกอบเอา ง่ายมากเลย ไม่ต้องมานั่งสาบปูนไม่ต้องมาทำอะไรที่แบบเหนื่อย นี่ตะกี้ก็ทาสีตรงนี้ไม่ได้บันทึก ทาสี ฮะ ว่าไงหนูน้อย ฮะ ว่าไง ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย สวัสดีครับพอดีสวัสดีครับ ง่ายมากเลย ไม่ไปนะมันร้อนนะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ประกอบเสร็จ อันนี้เขาต้องใช้อะไร ยึดไว้นะถ้าเขาไม่ใช้ไอ้เหล็กตรงนั้นนะยึดไว้ก็คงแบบ คือก็ล้มอ่ะ ต้องมีตัวยึด อันนี้ก็จะทำห้องนี้ ร้อนมากเลย ที่ทำเป็นจริงอ่ะน่าจะใช้เวลาหลายวัน ถ้าทำเป็นอิฐบล็อกนี้น่าจะทำหลายวันเลย สาม อันนี้เขากั้นเป็นกำแพง เนี่ยกำแพงอ่ะใช้เวลาแค่ไม่เนี่ยใช้เวลา2-3 นาทีก็เสร็จ แค่ประกอบมาจากโรงงานเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นผาผนัง ข้างหลัง เสร็จ นี่น่าจะเป็นผาผนังแบบนี้ สูงโว้ เยอะมากเลย ก็ใช้เวลาก็ไม่นานน่ะเขากำลังเอาตัวยึดมายึดไว้ ทำเป็นกำแพง มีเรือด้วย อ้าว นี่ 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 กินอะไรเนี่ย
มากินด้วยกันครับ เพื่อนๆ ทั้งหลาย
นี่ มีอะไรนะ เนี่ย ข้าวฟืนใช่ไหม เนี่ย ข้าวฟืน ขนมจีน มีปลาทู มีข้าวซอย ข้าวซอยกำลังทำปุ๊ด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 